สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ โครงการฝายน้ำของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โครงการประกอบในโครงการของโขงชีมูลชลประทานที่หกนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โอ้ใหญ่มากใหญ่ๆนะครับดูดิครับนี่ครับโครงสร้างเลยครับใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ นี่ครับแม่น้ำชีชีแม่น้ำชีนะครับ ใหญ่มาก อันนี้พักตบนะครับ เป็นโครงการที่เป็นฝายน้ำล้นกักกันน้ำกักน้ำนะครับ เพื่อใช้สอยในเกษตรกรนะครับนะครับ ใหญ่มากนะครับเนี่ยดูข้างล่างครับ ดูข้างล่างเนี่ยขั้นตอนในการปล่อยน้ำนะครับ ขั้นตอนในการปล่อยน้ำตอนนี้น้ำซี่ครับ อยู่ที่เขตอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ข้างล่างก็จะเป็นที่ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำนะครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำเพื่อบ่ให้น้ำมันหลายเกินไปนะครับ แล้วก็หน่อยเกินไป ให้เอาไว้ประกอบในเรื่องของเกษตรกรนะครับ อยู่ตรงนี้แถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดนานะครับสองเทือนะครับเฮ็ดนาสองเทือนี่มีฝายกั้นน้ำนะครับเฮ็ดนาสองเทือแม่น้ำชีนะเป็นแหล่งน้ำที่ทำให้เกษตรกรแถวนี้นะครับ มีอยู่มีกินนะครับ มีอยู่มีกินในเรื่องของการทำการเกษตร ไม่ต้องพึ่งธรรมชาตินะครับนี่นะครับไม่ต้องพึ่งธรรมชาติเลยโอ้มีนกตัวหนึ่งครับ นกตัวหนึ่งนะนกนี่ครับ ไม่ต้องพึ่งธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำชีที่ไหลลงไปมันสิผ่านตรงนี้สิผ่านไปที่จังหวัดยโสธรยโสธรก็สิไปสู่จังหวัดศรีเกษไปสมทบกันกับแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่คือส่วนหนึ่งของแม่น้ำชีนะครับ ที่ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผ่านอำเภอเชียงขวัญมื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับ โอ้ใหญ่อลังการมากนะครับใหญ่อลังการดีนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยจากแม่น้ำชีตรงนี้เยอะมากนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกษตรกรที่นี่นะครับลืมตาอาปากได้นะครับ ลืมตาอาปากได้นะครับมี งานเห็ดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มาเยี่ยมชม นะครับชลประทานแม่น้ำชี ที่อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดศรีจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอเค นะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับอำพล Channel ครับสวัสดีครับ